สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง 95 รดามณีพารวยนะคะ สายมูสายบุญนะคะ วันนี้นะคะ พาทุกท่านนะคะมาเที่ยว วัดเขาซกนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ แอดก็ได้พาทุกท่านมาจุดเริ่มต้นจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดตรงที่ ไหว้ พระราหูนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ ท่านใดนะคะที่เข้ามาเห็นนะคะ คลิปนี้สายมูสายบุญอย่างเรานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง 95 รดามณีพารวยด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะมีหลายจุดนะคะ แอดจะแพนกล้องให้ทุกท่านดูนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ผ่านมาทางวัดเขาชกนะคะอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็ เข้ามากราบไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะจ๊ะณจุดตรงนี้นะคะ ผ่านมาผ่านไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ แวะมาได้เลยนะจ๊ะ ก็จะมีหลายจุดนะคะ เดี๋ยวแอดพาเดินไปดูนะคะ นี่คือบริเวณวัดเขาซกนะคะ ทุกท่านนะคะ ร่วมนะคะตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรกราบพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะได้นะคะ ก็จุดตรงนี้นะคะหลังจากที่เดินไปรอบๆกราบไหว้พระราหูนะคะ ก็จะมี จุดตรงที่ ทำบุญหยอดเหรียญนะคะ จะเป็นแบบประมาณ ตู้บริจาคปิ่นโตทรงบุญนะคะ ก็จะมีคำกล่าวคำพูดนะคะที่อุทิศไปให้ใครอะไรยังไงนะคะ เราสามารถร่วมทำบุญได้นะจ๊ะหลังจากนั้นก็มาหยอดที่ตู้ไปรษณีย์ทรงบุญนะคะ อุทิศให้แด่บิดามารดานะคะ ผู้มีพระคุณอุทิศให้แด่เทวดาประจำตัว ชำระหนี้สงฆ์อุทิศให้แด่เจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณี นะคะ เจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะ หลังจากนั้นเราก็หยอดไปตามศรัทธานะคะ เราก็จะมาดูนะคะทำบุญตามวันเกิดนะคะ อันนี้ปกติแล้วคือ ทางวัดจะหมุนๆรอบๆนะคะ เป็นวัด เป็น พระประจำวันเกิดนะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็หยอดเหรียญลงไปในบาตรได้นะคะ แต่ละวันเกิดเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแพนไปที่ พระนะคะ ปรางนาคปกนะคะสำหรับวันเสาร์เนาะ ก็จะวันศุกร์พฤหัสพุธนะคะจะ อังคารนะคะวันจันทร์นะวันอาทิตย์เนาะเราก็สามารถทำบุญได้นะคะพระประจำวันเกิดนะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถเดินไปนะคะรอบๆนะคะสามารถทำบุญนะคะหลังจากนั้นก็จะมี เราก็มากราบพระขอพรหลวงปู่ทวดนะคะ ก็จะสะท้อนแสงหน่อยจะมองไม่เห็นท่านนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดู นะ แล้วย้อนมาตรงนี้นิดนึงนะคะก็จะเป็น ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีวัดเขาชกนะคะนี่พ.ศ. 2500 นะคะ67เนาะ แอดก็จะแพนกล้อง นะคะท่านใดที่ เพิ่งเข้ามานะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้แอดได้ทำคลิปให้ทุกท่านนะคะได้ชมนะคะได้ทำบุญไปร่วมกันทางออนไลน์เนาะสำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลานะจ๊ะนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทำบุญเกี่ยวกับโรงศพนะคะร่วมอนุโมทนากับแอดได้เลยนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านได้บุญกันทั่วหน้าเลยนะคะหลังจากนั้นก็จะมีไอ้ไข่นะคะ ก็มีหลายคนนะคะมาขอพรจากไอ้ไข่เนาะก็ได้โชคได้ลาภไปนะคะแล้วแต่ความ เชื่อศรัทธานะคะสำหรับสายมูอย่างเราคงไม่พลาดนะคะถ้าท่านใดนะคะ เชื่อศรัทธาเนาะ แอดจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้หน่อยนะคะ ก็ขอพรจากไอ้ไข่ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองหมดหนี้หมดสินนะคะนะใครที่มาขอโชคลาภนะคะได้ตามความสมใจสมหวังดังปรารถนาที่ขอกับไอ้ไข่ก็จะนำสิ่งของมาถวายนะคะ เดินไปรอบๆก็จะมี นี่นะคะของให้เช่าบูชาเป็นพระเนาะ <coughs> เราก็จะเดินมารอบๆรอบๆนี่นะคะของที่ ผู้คนนะคะศรัทธาไอ้ไข่ขอได้ตามที่สมใจหมายก็ได้นำมาถวายเป็นรถเป็น เสื้อผ้าชุดทหารนะคะของเล่นเป็นไก่นะคะที่ขาดไม่ได้เนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินมารอบๆเลยนะคะ นี่นะ หลังจากนั้นก็จะเป็นจุด นะคะ จุด ทำบุญนะคะ หยอดน้ำมันตะเกียง เสริมบุญเสริมบารมีนะคะ ท่านใดนะคะที่ ดูผ่านจอนะคะ ช่อง YouTube 95 รดามณีพารวยก็สามารถนะคะ ร่วมตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แต่ละวันเกิดได้เลยเนาะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ แอดก็จะพามาชมความสวยงามของวัดเขาชกนะคะ ใครที่ผ่านมาก็เชิญมาร่วมทำบุญ นะคะ มากราบไหว้พระขอพรได้นะคะ จุดนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเทพทันใจนะคะ เดี๋ยวแอดพาไปดูใกล้ๆเนาะ นี่ขอพรจากท่านได้เลยนะคะ เทพทันใจแล้วก็เทพกระซิบกระซิบข้างๆหูขอเงินขอทองขอโชคขอลาภขอความสำเร็จนะจ๊ะ ได้เลยนะ ขอให้ทุกท่านสมหวังดังปรารถนากันทุกท่านเลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะท่านใดที่เข้ามาทีหลังนะเพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 95 รดามณีพารวยด้วยนะคะ ห่างหายกันไปนานเนาะวันนี้ก็เพิ่งได้มาลงคลิปนะคะ ห่างหายไปสักพักแต่ว่าก็ลงโพสต์ให้ดูอยู่ประจำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป พามาทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านใดนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง 95 รดามณีพารวยด้วยนะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยสมพรดังปรารถนาสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปพาทำบุญ ไหว้พระขอให้ทุกท่านได้บุญนะคะ กันทุกท่านเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอ จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ